สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมก็มีพระสิบชาติมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับ เป็นพิมพ์มารวิชัยพิมพ์เล็กนะครับ อองค์นี้ก็แต่งได้สัดสัดส่วนนะครับพี่ เป็นพระผิวเดิมๆนะครับ ดูง่ายทุกองค์นะครับ ชุดนี้เป็นพระแผงเดียวกันนะครับพี่ นี่ครับ อองค์นี้ก็จะเป็นตำแหน่งองค์ที่แปดนะครับ เพราะว่าด้านข้างเป็นข้างเดิมนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ข้างเดิม อันนี้เป็นด้านล่างเดิมนะครับ ก็จะมีตัดแค่ฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะครับผม นี่ครับ พระก็สภาพน่ารักนะครับ สภาพพอน่ารักนะครับ นี่ดูง่ายทั้งหมดนะครับ นี่หลังเดิมๆครับพี่ นี่ครับ สามองค์นี้แบ่งปันนะครับพี่ แบ่งปันราคาเบาๆนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจอยากได้พระสิบชาติไว้ใช้ติดตัวนะครับ อ่า ทักหาผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้นะครับ สนใจติดต่อทักหาผมได้นะครับพี่ ก็คือรับประกันแท้นะครับ ไม่มีอุดไม่มีซ่อมนะครับ ทั้งสามองค์เลยนะ นี่ครับ ชั้นดินอะไรงี้ก็ดูง่ายนะครับ ผิวพระค่อนข้างแห้งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ